สบายดีวันนี้ดาจะมาเห็ดน,น้ำนมสาลีแบบไง,ไง่ายๆอยู่บ้านให้ได้เบิ่งกันเนาะนหลายคนจะได้ไปเห็ดกิ่นอยู่บ้านเนะเาะเฮาเบิ่งเลยว่าสดุประกอบมีอย่างเดน้ำนมสาลีแน่นอนเราก็ต้องมีสาลีก่อนวันนี้ดานำไส้สาลีแบบสดๆเนาะจำนวนประมาณสิบหัวเนาะอ่าฮะแล้วก็เขาต้องปอกเปลือกก่อนเอาเปลือกแข็งออกก่อนแล้วจงไว้ตั้งแต่เปลือกบางๆเพราะว่าเขาจะได้นำตัวนี้ไปต้มแล้วน้ำที่ต้มเขาก็จะได้เอาไปใส ในส่วนผสมเวลาเขาบดเนาะ,ะส่วนผสมที่สองก็คือใบเตยเนาะใบเตยใส่ให้มันหอมเวลาเขาต้มใส่ใบเตยต,ต,ต่อมาก็แมนน้ำตาลเนาะต่อมาก็แมนอเกลือเนาะแมนแล้วเดี๋ยวเขาเอาสลีไปลงหมอก,กันเลยเนาะขั้นตอนต่อไปก็คือเขามาต้มสลีกันเลยเนาะก่อนอื่นเขาก็เอาเกลือลงไปในหมอได้เลยหลังจากนั้นก็เอาใบเตยเนาะลงไปใส่ได้เลย นั่นจะลงมสลีทั้งเบิดลงไปในหม้อที่น้ำกำลังพอนเนาะได้เลยแต่เขาจะต้มไว้เพียงแค่สิบนาทีเท่านั้นเนาะหลังจากต้มสิบนาทีแล้วเนาะเราก็จะได้อาสลีที่หอมๆแบบนี้เลย เรียบร้อยแเนาะเขาก็จะได้เอาสลีดอ่งน้มาแช่น้ำ้อนแบบนี้เพื่อให้ไห้สลีันีเย็นขึ้นเนาะและเขาก็จะได้น้ำสาลีที่เขาต้มมาเรียบร้อยที่มีใบเตยดู่น้ำใบเตยเห็ดไห่หอมหอมและก็ได้วอมหวานของสาลีและก็แก่สาลีออกมาอยู่ในน้ำต้มนี่นเนะาะหลังจากนั้นเขาก็ได้สลีมางามๆแบบนีแบบนแบบนแ้แล้วก็มาซอยได้เลยเนาะซอยเพื่อที่จะไปบดเนาะ ลาซอยเนาะก็คือซอยให้จาทั้งแก่นมันเลยเพราะว่าตัวหวานๆมันจะอยู่ทางในน,นี่เนาะหลังจากซอยเบิร์นแล้วเราก็จะพูดเอาพูดพูดเอาให้เบิร์นเลยเพวาะควอมหวานของานีก็จะยิหมมองกกกของอยู่ทางในนี่นนแต่ตอนนี้เขาก็ได้สาลี้อมบนแล้วเนาะซอยเรียบร้อยแล้วตอนนี้การจิพรพอมบดแล้วมาบบกันเลย ใส่เครื่องปั่นละน้ำนี่ก็เป็นน้ำที่เราต้มสลีตอนแรกเลยเนาะน้ำน,นี่เอาต้มสลีเขาจะใช้อันะไปเตเตอกับเกลือลงไปมันก็จะได้รสชาติาของสลีที่หวากออกมาผสมก,กัน มาก็มาตองเลยเนาะตองังเขาก็จะได้น้ำนงาลีแบบขุ่นๆเลยอาจจะตองใช้เครื่องตองนานาน,าน้อยนึงเพราะว่าอยากให้มันเหลือเขาเจ้เป็นอย่างไงกากไงมันน้อยนึงเวลากินใส่แซ่บเข้มข้นดี ต้มเนาะหลังจากตองแล้วก,ก็มาต้ม้วก็ใส่น้ำลาลลงไปเลย,เลยอุ้มหวานตำแต่ก็เติมเข้าไปเลยเนาะแ้วก็ซิมเบิ้งค่อยๆค,คนอ่อว่าได้น้ำสลีแบบเข็มข้นเนาะน้ำรสาสลีที่เข็ม,นนมข้มอนอือจีว่าเป็นที่พอใจตอนนี้ทำมาเรียมเผ็ดพัเชเจอไ์เนาะ แยกหางใส่ขวดะนะคะน็อกน้ำเย็นได้เลยเพื่อให้กินได้หลายมือเนาะอพูดนี่เอ้ยก็ลปาฝามูกให้เต็มเเนาะแล้วก็ฝาแจ่ให้อากาศเข้าแล้วก็นอกน้ำเย็นเลยแช่ลงไป จนกลัวอุณภูมิอาาน,น้ำสาลีอยู่ในอนนาาอยู่ในแก้วนี่ให้มันเย็นเท่ากับ,กบ,กบน้ำอยู่ในอ่างนี่กลัวได้ใส่ได้แล้อหลังจากนั้นเท่าก็ไปเก็บใส่ในตู้เย็นไปกนิ่นได้ฮอสีหามือเลยเนาะน้ำลงสาลีกินแล้วดีต่อสุขภาพเน,ะนะาะดีใส่ ้มแบบว่ามักหวานหน่อยหวานหลายใครอยากได้เลยเนาะแต่เข้มข้น